ข้า วรพุทธเจ้า อา มาโนและศิระ โลก บา บุญญาติ
<laughs> ภูมิใจเสนอ พ่อขุนรามคำแหงเสด็จขึ้นครองราชย์เมื่อปี พุทธศักราช 1822 พระองค์มีพระบิดาชื่อพ่อขุนศรีอินทราทิตย์ มีพระมารดาชื่อนางเสืองและมีพี่ชายชื่อบานเมือง เดิมทีนั้น พ่อขุนรามคำแหงมีพระนามว่า รามราช เมื่อพระองค์พระชนมายุได้ 19 พรรษา พระองค์ได้แสดงพระปรีชาสามารถในการรบด้วยการบังคับช้างแซงพระบิดาขึ้นไปทำการรบกับขุนสามชนเจ้าเมืองฉอด การชนช้างในครั้งนั้น รามราชเอาชนะขุนสามชนจึงได้รับพระราชทานพระนามใหม่ว่า รามคำแหง ซึ่งหมายถึงรามผู้ห้าวหาญเชี่ยวชาญในการรบ พ่อขุนรามคำแหงมีสหายสนิทร่วมสำนักอาจารย์เดียวกัน คือพญามังรายแห่งล้านนาและพญางำเมืองแห่งพะเยา ทั้งสามพระองค์มีอายุรุ่นราวคราวเดียวกัน ทั้งสามพระองค์ได้สัญญากันว่าจะช่วยเหลือเกื้อกูลซึ่งกันและกัน พ่อขุนรามคำแหงจึงขยายอาณาจักรไปทางตะวันออก ซึ่งเป็นดินแดนขอมและสามารถบุกตีเข้าเมืองขอมได้สำเร็จ ในด้านการค้าขายนั้น พ่อขุนรามคำแหงได้พัฒนาให้สุโขทัยเป็นศูนย์กลางการค้าแบบคาราวาน พ่อค้าจากเมืองต่างๆ จึงมุ่งหน้ามาซื้อขายแลกเปลี่ยนสินค้ากันอย่างคึกคัก จนเกิดประโยคที่ว่า ใครใคร่ค้าม้าค้า ใครใคร่จะค้าเงินทองค้า ในด้านการปกครองนั้น เมื่อยามใดที่ประชาชนมีเรื่องทุกข์ร้อน ก็จะสั่นกระดิ่งที่แขวนไว้หน้าประตูวัง แล้วพ่อขุนรามคำแหงก็จะทรงขจัดปัญหาคลายทุกข์ด้วยตัวของพระองค์เอง เปรียบเสมือนกับ พ่อปกครองลูก พ่อขุนรามคำแหงทรงครองราชย์ได้4 ปี พระองค์ทรงคิดค้นประดิษฐ์ลายสือไทย จนมีภาษาไทยใช้กันจนถึงปัจจุบันวันนี้ พ่อขุนรามคำแหงยังทรงจัดระเบียบการปกครองใหม่ โดยถือกรุงสุโขทัยเป็นศูนย์กลางการปกครอง แล้วกำหนดการปกครองเป็น3ชั้น คือ เมืองหลวง หัวเมืองชั้นกลาง และหัวเมืองประเทศราช เมืองหลวงก็คือสุโขทัย หัวเมืองชั้นกลางแบ่งเป็นเมืองลูกหลวง และหัวเมืองใหญ่ ซึ่งเมืองลูกหลวงก็จะเป็นเมืองที่ใช้สำหรับส่งรัชทายาท ราชวงศ์ หรือข้าหลวงคนสำคัญไปปกครอง หัวเมืองใหญ่หมายถึงหัวเมืองชั้นนอกที่พระมหากษัตริย์จะแต่งตั้งขุนนางผู้มีความสามารถไปปกครอง เมื่อเกิดศึกสงครามก็จะได้รับคำสั่งให้ยกกำลังมาสมทบ เมืองเหล่านี้ได้แก่เมืองพระบาง เมืองชอด ส่วนหัวเมืองประเทศราชจะเป็นดินแดนที่อยู่นอกราชอาณาจักร มีภาษาและวัฒนธรรมที่แตกต่างกัน จึงต้องให้ปกครองกันเอง แล้วทำการส่งเครื่องราชบรรณาการมาให้เมืองหลวงตามระยะเวลาที่กำหนด ในด้านที่สำคัญอีกก็คือชายไทยทุกคนต้องเป็นทหาร ในยามบ้านเมืองสงบสุขก็ให้ใช้ชีวิตตามปกติ แต่เมื่อเกิดศึกสงครามชายไทยต้องทำหน้าที่เป็นทหารรับใช้ชาติ ในด้านต่างประเทศ พ่อขุนรามคำแหงทรงมีความสัมพันธ์กับกษัตริย์ประเทศเพื่อนบ้านเป็นอย่างดี โดยเฉพาะพ่อขุนมังรายและพญางำเมือง ซึ่งเป็นสหายสนิทกันมาช้านาน ต่อมาพ่อขุนรามคำแหงได้สร้างไมตรีกับลังกา และได้อัญเชิญพระพุทธสิงหิงมาจากลังกาเพื่อให้ชาวไทยพุทธได้กราบไหว้และเป็นสิริมงคลแก่บ้านเมือง จนถือได้ว่าเป็นยุคที่พุทธศาสนาเจริญรุ่งเรืองอย่างสูงสุดก็ว่าได้ พ่อขุนรามคำแหงปกครองสุโขทัยรวม 20 ปี ก็เสด็จสวรรคตในปีพุทธศักราช 1846 เมื่อเวลาผ่านไปประสบนิกรชาวไทยได้ถวายพระราชมัญญานามให้พระองค์ว่า พ่อขุนรามคำแหงมหาราช หมายถึงกษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่ของแผ่นดิน เพื่อเป็นการระลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณอันล้นพ้น พ่อขุนรามคำแหงทรงเป็นมหาราชองค์แรกของไทย ตัวอักษรไทยและหลักศิลาจารึกที่พระองค์ประดิษฐ์ขึ้นมาทำให้ประสบนิกรชาวไทยมีศิลปวัฒนธรรมและมีภาษาของตนเองให้ได้ใช้สืบทอดกันมากว่า 700 ปี อีกทั้งยังวางรากฐานการปกครอง รากฐานทางศาสนาอันเป็นสิ่งสำคัญที่ทำให้ประเทศชาติพัฒนามาอย่างทุกวันนี้
Making new music. สวัสดีสวัสดี You know what? Like a G-string.
ผมขอโทษ ที่ผมหายไป 3-4 ปี แต่วันเนี้ย ผมจะกลับมาทวงบัลลังก์คืน ระวังให้ดีนะลูกหลาน